ทำไมเราไม่จับกุ้งมาล่ะ
อืม ตอนแรกว่าจะจับกุ้งนะ พอดีไปตลาดนัด คือเขาบอกว่ามีตลาดนัด แต่เราหาตลาดนัดไม่เจอ เราก็เลยไม่ได้กุ้งมา ถ้าได้กุ้งมาเนี่ยจะทำเป็นลงไปจับในแม่น้ำให้เพื่อนๆได้ดู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนไผ่เพชรนะครับ เมื่อกี้เราก็เดินทางมาจากเมลาตีนะ เมลาตีนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ เดินมาเดินมาก็ได้นะ แต่ว่าเราขนสิ่งของสัมภาระขึ้นรถมาไงฮะ <laughs> เมื่อกี้เราถึงไม่ได้เก็บของใส่กล่องใส่อะไรอย่างดีนะ เราก็โยนโยนโยนขึ้นรถมาเลยนะ ตรงนี้นะครับก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ที่อยู่ในส่วนหนึ่งของรีสอร์ทแห่งนี้ก็คือสวนไผ่เพชรรีสอร์ทนะ เราก็เลือกที่จะมาทำการกางเต็นท์นะครับ
ใช่
ณ วันนี้นะครับ ก็มีอยู่สองหลังนะครับ เต็นท์ก็มีพี่ๆที่เขาเพิ่งเข้ามาเมื่อตะกี้นี่เองนะครับ ก็หลังจากนี้ช่วงเย็นไปก็จะมีมาอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เราเลือกสถานที่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลยทีเดียวนะ นะพี่กิ๊ฟว่าไงบ้างครับ พี่กิ๊ฟบอกว่าเหนื่อย <laughs> เมื่อเช้าเก็บเต็นท์นะครับเก็บเต็นท์เสร็จนะ
ตาจะปิด
เก็บเต็นท์เสร็จมาขนของขึ้นรถนะ
อืม
แล้วก็มาขับรถขึ้นมานิดหนึ่งนะ แล้วก็ขนของลงกางเต็นท์ใหม่
ใช่แล้ว
ลมก็แรงด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้ ลมแรงมากเลย flysheet นี่เมื่อกี้กางยังไม่เสร็จนะครับปลิวกระจุยกระจาย <laughs> ก็เอาจนอยู่นะครับ ว่าตอกสมอบกแน่นๆนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนช่วงเย็นเดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าตอนนี้นะครับเดินไปไหนยังไม่ได้ เพราะว่าฝนทำท่าจะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในเต็นท์กันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาเพื่อนๆไปชมห้องน้ำกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโถปัสสาวะชายนะ ทางด้านนี้นะครับ มาทางด้านนี้ก็จะเป็นทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นห้องน้ำในตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนั่งยองนะครับ แล้วก็มีฝักบัวนะครับ พร้อมที่วางนะครับ แล้วก็ตกแต่งนะครับ เป็นแบบลวดลายดอกไม้ผีเสื้อนะครับ สวยงามมาก แล้วก็มีที่แขวนผ้าเป็นแบบไม้ไผ่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปนะครับ ห้องนี้นะ คล้ายๆกันครับเป็นแบบ นั่งยองแล้วก็มีห้องอาบน้ำนะครับ ในตัวเป็นแบบฝักบัวนะครับหรือจะถนัดเป็นแบบถัง ตัก เป็นขันนะก็มีนะ ทางฝั่งนี้นะก็จะเป็นแบบชักโครกครับ แล้วก็สามารถที่จะอาบน้ำได้ด้วยนะตรงนี้ คล้ายๆกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงส่วนของตัวชักโครกกับตัวแบบนั่งยองนะ นี่ก็จะเป็น อ่าชักโครกนะครับ แล้วก็มี อ่าฝักบัวนะครับ ออกมาทางนี้นะครับก็จะมี อ่างล้างหน้านะครับพร้อมกระจกนะครับสวยงามเลยตกแต่งด้วยไม้ไผ่นะครับวัสดุจากธรรมชาตินะครับตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ซึ่งพวกเราก็ได้ลงมาดูพื้นที่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ กว้างแล้วก็สามารถรองรับเต็นท์ได้หลายหลังเลยนะครับ พี่กิฟนี่เป็นยังไงไม่รู้เห็นชิงช้าเป็นไม่ได้เลย ต้องขอให้ได้นั่ง <laughs> กับบรรยากาศตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไผ่นะครับขึ้นอยู่ เต็มพื้นที่ตรงนี้นะครับ ทางด้านโน้นก็คือเต็นท์ของเรา ก็วันนี้ก็กางแบบง่ายๆนะ ติดกับแม่น้ำเพชรบุรี ซึ่งน้ำก็ไหลอยู่ตลอดเวลาไป เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านหน้ากันนะครับ น้ำค่อนข้างใสเลยทีเดียวแต่ว่า ไหลแรงนะไหลแรงมากๆเลย ถ้าจะลงไปเล่นก็ต้องมีเสื้อชูชีพหรือห่วงยางนะครับ นี่น้ำก็จะไหลมาจากทางด้านนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหาดหินด้วยนะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าพี่หนุ่มทำอะไร เดี๋ยวคิดจะเดินไปหาพี่หนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ เชฟหนุ่มทำอะไรอยู่คะ
อ่าเผาซี่โครงหมูครับ
<laughs> ไป
<laughs> สงสัยสงสัยไม่ใช่ย่างแหละเผาอ่ะเอาเอาออกก่อนเอาก่อน นี่ถ่านน้อยนะแต่ น้ำมันอ่ะหยดลงไปเยอะ ตักออกไปเยอะเลยนะ นี่ก็เป็นซี่โครงหมูที่เราเลือกกันมานะ
ซี่โครงหมู
ซี่โครงชิ้นโตนะสองคนนะครับสำหรับสองคน หมดไม่หมดไม่รู้ครับ
แต่วันนี้เราหิวไง
หมดไม่หมดไม่รู้แต่ได้บรรยากาศไงตรงเนี้ย
อืม
นะ ได้เอาอะไรมาทำท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะเต็นท์ของเรา ได้แม่น้ำ เห็นทั้งสองอย่างเลยใช่ไหม แล้วก็ ซี่โครงหมู ทางด้านนี้โอ้โหควัน
ที่รู้
ทั้งควันทั้งไฟครับ หลบมานี่ก่อน
ทำไมเราไม่จับกุ้งมาล่ะ
อืม ตอนแรกว่าจะจับกุ้งนะ พอดีไปตลาดนัด คือเขาบอกว่ามีตลาดนัด แต่เราหาตลาดนัดไม่เจอ เราก็เลยไม่ได้กุ้งมา ถ้าได้กุ้งมาเนี่ยจะทำเป็นลงไปจับในแม่น้ำให้เพื่อนๆได้ดู
กุ้งสดๆเลยอ่ะ
ใช่เมื่อวาน
กุ้งแม่น้ำสด
เมื่อวานย่างปลากระพง ย่างปลากระพงนะ พี่คิดบอกว่า ทำไมพี่หนุ่มไม่ ไม่ย่างปลาไอ้ไม่ไม่ลงไปจับปลากระพง ในแม่น้ำไม่ในแม่น้ำ มาบอกอะไรตอนนี้พี่ย่างสุกแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาออกก่อนเอาออกก่อน มาเผา เป็นค่ะ <laughs> ดูดำปีเลย
ๆเราไม่เมคนะคะทุกคนเราไม่เมค
ไม่เมครับดำปีเลย
เราไม่มีเมค
อร่อยไหมอร่อยไหมลูก อร่อยไม่อร่อยต้องกิน เขาซื้อมาแล้วเอาย่างเองด้วย อะไรนี้เดี๋ยวเรามาชมตอนมันไหม้นะครับโอ้ไม่ใช่ตอนมันสุก เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ก็ต้องกิน
ไหม้ก็ต้องกินเดี๋ยวเราจะทำออกมาแบบไม่ไหม้นะครับ
โอเค
เดี๋ยว รอชมตอนไม่ไหม้นะครับ สักพักครับ
อุ้ยเต็นท์ใครอะฟุ้งฟิ้งจังเลย
ไปถ่ายให้หน่อยไป
อืม
พามาดู
มีคนเขาอยากจะนำเหนือนำเหนือ นำเหนือ
ที่นี่คืออะไรสวนสวนไผ่เพชรใช่ไหม
ใช่แล้ว
สวนไผ่เพชรรีสอร์ท นี่แล้วก็มีมีใบไผ่ด้วย
ฟุ้งฟิ้งมาก
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะ
มาดู
นี่ใบไผ่แล้วก็มีไฟ
มาดูใบไผ่
ไฟ
ดูใบไผ่
ไอ้นี่ไฟของพี่หนุ่มนะ นี่ไฟของพี่หนุ่มนี่ไฟของพี่กิ๊ฟ ไฟสับปะรด ที่ขูดไปไหนไม่รู้
โหดูอุสุพี่หนุ่มก็ใจดีมากอนุญาตให้ซื้อตั้ง ตั้งแถวหนึ่งเนี่ย ดูดิแล้วของตัวเองรอบเต็นท์อะอ่ะทุกคนดูขี้โกงของตัวเองของตัวเอง
ขี้โกงยังไงของพี่หนุ่มสามเส้นนะซื้อของพี่กิ๊ฟน่ะได้เส้นเดียวขี้โกงยังไง
อืม
อันนี้ก็คือแม่น้ำเพชรนะครับแม่น้ำเพชรบุรีนะครับไหลมาจากเขื่อนแก่งกระจาน
อืม
แล้วก็จะไปอ่าต่อไปก็เขื่อน เขื่อนเพชรบุรีนะครับ
อืม
แล้วก็จะออกสู่อ่าวไทยนะครับเดี๋ยวเราไปย่างหมูกันต่อไม่แล้วมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยควันขโมงเลยควันขโมงเลยว่าไงเชฟโอ้โหเชฟเรา ดูดูค่ะเพื่อนๆแล้วนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสร็จพร้อมเสิร์ฟกระดูกหมูย่างฝีมือพี่หนุ่มค่ะ แต่ว่าพี่กิฟเป็นคนจัดจานไง
ใช่พี่กิฟจัดจานค่อนข้างสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
ใช่แล้วแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มที่เราทำมาเองจากบ้านนะคะ
นี่นะครับ ครับพี่กิฟทำมาเองนะครับ
อืม
ตกแต่งด้วย
ตามใจขวดอ่า
จาน ใส่จานนะสวยงามด้วยผักนะครับน้ำจิ้มนะ แล้วเราก็จะนั่งรับประทานกัน
ที่ตรงนี
ตรงนี้เลยนะครับมาลงมาแรงครับเต็มกล้องเลยครับตอนนี้
้
โอเคนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนของบริเวณลานกางเต็นท์แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปที่เต็นท์ของเรานะ ทางด้านนู้นนะครับ อยู่ ใต้ต้นจามจุรีนะที่มีไฟสวยๆตรงนั้นนะครับ ไปพี่กิฟพาเพื่อนๆเดินไปชมกัน
ไปเลย <laughs> วันนี้เต็นท์เรามีฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง ก็สวยอยู่นะ
ก็มีไฟ ค่อนข้างสว่างเลยนะณจุดตรงนี้นะ กับฝูงแมวนะ เมื่อกี้พี่กิฟเอาอาหารหมา หวานไว้เต็มพื้นเลยนะครับ เอาอาหารหมาให้ให้แมวให้แมวกิน นะ แมวบอกว่าถูกใจสิ่งนี้ ตอนนั้นไปทำอะไรที่เต็นท์ของเรา
แต่ว่าเม็ดเล็กเขากินได้อยู่ ไม่ใช่เม็ดใหญ่
ใช่ เพราะว่าปกติพวกเราจะติดอาหารหมาไว้ที่รถด้วยนะครับว่าเอาไว้เผื่อ ถ้าเจอนะครับ หมาหรือแมวนะครับ เราจะพกเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ แล้วก็จะเผื่อแผ่กับ เพื่อนรักเพื่อนรักสัตว์โลกนะ พี่กิ๊ฟเขาสายรักหมารักแมวนะครับ แต่พี่หนุ่มสายโหดครับ <laughs> โอเคเดี๋ยว สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ เดี๋ยวพวกเราก็จะต้อง ไปพักผ่อนกันแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้พี่กิฟก็อยู่ในเต็นท์กำลังเพิ่งตื่นเลยนะคะ เห็นบรรยากาศหน้าเต็นท์สวยๆ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมกันค่ะ นี่เลยมองออกไปหน้าเต็นท์ของเรานะคะ ก็มี ลำธารน้ำไหล แล้วก็ <laughs> ฝั่งตรงข้ามมีสวนกล้วยด้วยค่ะ ดูแล้วเขียวขจี ตื่นมาตอนเช้าได้รับออกซิเจนเต็มปอดกันเลยทีเดียวค่ะ นี่สวยไหมคะ มีเสียงนกร้องด้วย ธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคนอาหารเช้าของพี่กิฟก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กิฟจะเรียกพี่หนุ่มมาทานอาหารเช้า แล้วเพื่อนๆลองมาดูกันนะคะ ว่าพี่หนุ่ม จะเลือกชิมอะไรระหว่างฮอทดอกกับปูอัดให้พี่กิฟเดานะคะ พี่หนุ่มต้องเลือกหยิบปูอัดชิมก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าพี่กิฟทายถูกเปล่า พี่หนุ่มอาหารเช้าเสร็จแล้ว มากินอาหารเช้ากันเร็ว ลองชิมดิ
อ่างน้ำล้างมือนะ
โอเค
นะครับ
ลองชิมสิ
เออมาแล้วครับท่านพี่น้องครับ
ชิมให้พี่กิฟดูหน่อย
วันนี้เราก็ นะ
ลองชิมให้ดูหน่อย
เอาไหนดีเอาไหนดี มาก่อนอื่นเลย นี่คือ กาแฟใช่ไหม กาแฟครับ ร้อนๆนะร้อนมากร้อนไม่ร้อนคือร้อนจากมือ <laughs> ร้อนมากกลางนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่หนุ่มจะ ชิมนะครับฮอทดอกนะ อันนี้แล้วกัน นี่ด้วยซอสมะเขือเทศ
ป่านนี้เพื่อนๆขำกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
กิฟทายบอกว่า เดี๋ยวคอยดูนะ พี่หนุ่มมาพี่กิฟเดาเลย ต้องหยิบปูอัดก่อนอันดับแรก
<laughs>
<laughs> จะอยู่กันได้นานไหมเนี่ย
นะโอเค เจ้มจนเจ้มจน
ทายก็ไม่ถูกไม่ต้องมาคุยเลย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปรับประทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ
นี่ก็เป็นบริเวณเต็นท์ที่เรามาตั้ง อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกันนะครับก็จะมี นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่ ล้างจานนะครับเขาก็มีไว้ให้นะไปเดี๋ยวเราไปชมกัน นี่นะครับเขาก็จะมี อ่างล้างจานไว้ให้เรา เอาจานเอาชามมาล้างที่นี่ได้นะ นี่นะครับ น้ำไหลไหมลองดู โอ้ไหลแรงด้วยโอเคครับ พี่กิ๊ฟก็กำลังเก็บของนะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาเพื่อนๆไปชม ลองข้ามไปเกาะดูนะครับว่า เราจะไปได้หรือไม่นะ อ่ะถึงแล้ว เราขึ้นไปข้างบนนะ ลมค่อนข้างแรงเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับที่เราลงมาอยู่ ในน้ำตรงนี้นะครับพี่หนุ่มก็เดินเล่นน้ำนะครับ อยู่ใกล้ๆ กับเกาะ สวาทหาดสวรรค์ตรงนี้นะ วันนี้เราไม่ได้ลงเล่นนะครับ เมื่อวานเราเล่นที่ เมลาตีไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันต่อไปนะ เดี๋ยวไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่ใช่อะไรครับ เดินเล่นน้ำเอานะเพราะว่าก็ได้บรรยากาศเหมือนกัน น้ำก็อยู่ประมาณหน้าแข้งนะไม่ลึกมากเท่าไหร่ กับบรรยากาศ ที่ร่มรื่นนะครับไปด้วยต้นไผ่นะครับ ต้นไม้ นานาชนิดนะ วันนี้เราก็ตื่นมากันแต่เช้าเลยเพื่อจะมาเก็บภาพบรรยากาศ ในส่วนอื่นๆแล้วก็ น้ำเริ่มลงเราก็มาเก็บภาพบรรยากาศ ของเกาะแห่งนี้นะ นี่ให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่ง หากเพื่อนๆท่านใดสนใจจะมากางเต็นท์ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า อาจจะกางช่วงกลางวันนะครับพอ ช่วงเย็นก็เก็บขึ้นไปนะ ไปไว้ด้านบนนะที่พวกเรากางเต็นท์อยู่ด้านบนทางด้านนู้นนะครับ ก็เลือกเอาครับจับจองพื้นที่ดูว่าตรงไหน ที่เราชอบนะครับถูกใจก็เลือกเอาเลย ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้เก็บเต็นท์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางกันต่อนะครับ นี่นะครับภาพบรรยากาศแม่น้ำเพชรบุรีนะครับช่วงสายๆใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะนะช่วงนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ